เราจะกลับไปสู่ต้นกำเนิดของเราครับ
คือยังไงเอา
โจ๊กอากง
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะจากวันที่อากงเปลี่ยนมาเป็นสุกี้ได้ขายโจ๊กไหม
ไม่ได้ขายแล้วครับ
ก็ไม่ได้ขายนาน
ตั้งแต่โจ๊กอากงที่มีอยู่ที่ไปเจอญี่ปุ่นทหารญี่ปุ่น
ใช่ครับใช่ <chuckles> ใช่ครับ
ร่วม 70 ปีคือไม่ได้ขายเลยเหรอฮะ
ไม่ได้ขายแล้วครับ
พอเป็นสุกี้ไม่มีโจ๊กเลย
ไม่มีโจ๊กครับ
แปลว่าเมนูใหม่นี้ก็จะเป็น
กลับไปเอาของโจ๊กอากงมาทำอีกทีหนึ่งครับ
เดิมๆเลย
โอ้โหขนลุกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าโจ๊กอากงที่เป็นสูตรพิเศษของอากงเป็นยังไงงั้นเราดูเลยนะ
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะถามว่าอะไรคือโจ๊กอากง
ครับ
ครับ
แล้วเดิมๆอย่างนี้ลูกค้าที่ชอบสุกี้อากงก็จะได้กินโจ๊กอากงด้วยแล้ว
ใช่ครับ
อ้าวหายไปจะกลับมาแล้วนะเอามาดูกัน
ครับผม โอ้โห
โจ๊กของอากง ที่ไปพบกับทหารญี่ปุ่น
ฮะ
หายไป
70 ปี
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบสุกี้อากง คิดถึงอากงนี่อากง
ก็จะได้สั่งเมนูนี้เพิ่มขึ้นมาในร้าน
นี่เลยนะ นี่อันนี้เดิมๆของอากงเลยนะ
ใช่ครับ นี่เดิมๆเลยครับ
เนอะมันไม่เหมือนโจ๊กทั่วไปเหรอ
อ่าง
ไม่เหมือนครับเราใช้หมูชิ้นนะครับ
ไม่เหมือนจากไหนดีอะ
นะฮะ
แล้วหมูนี่ก็คือหมู
หมูสุกี้ครับ
โอ้โห โอ้โห
ใครเคยกินโจ๊กที่มีหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆ
และนี่คือเป็นโจ๊กหมูชิ้นนะครับ
เนอะ นะเป็น
โจ๊กหมู
ไม่ใช่โจ๊กหมู
อย่างนี้
ชิ้นครับ
สับนะ
แล้วตัวโจ๊กนี่
ใช่ครับ ตัวโจ๊กเป็นโจ๊กข้าวกล้องครับ
โอ้โหเอาแล้ว
โอ้ถึงว่าทำไมสีเขาดูแบบว่าเหมือนมีความเป็นการยังไม่ได้ขัด
ใช่ครับ ครับใช่ใช่
อะไรขนาดนั้นนะมันสวยงามมากเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โหนี่อากงไม่ธรรมดานะเนี่ยนะเครื่องในเอยไม่มี
<chuckles> ไม่มีครับเราไม่ใส่
หมูปลาช่ออะไรไม่เอา
ไม่ใส่ครับ
นี่เป็นของกงแท้ๆ
ใช่ครับ
อันนี้นี่
เนื้อโจ๊กคือเนียนกริบเลยฮะ
<laughs> โจ๊กเลยแต่เป็นข้าวกล้อง
ครับ
ครับ
ข้าวกล้อง
หอมมาก โอ้มันเนียน
มันเป็นรสอะไรเดียวมันหอม แล้วความเป็นข้าวกล้องมันเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
เนอะ
และตัวรสชาติที่เอาโจ๊กไปแบบไปต้มกับน้ำซุปเนี่ย
มันต้องไปปรุงอะไรไหม
ครับ
มันก็ไม่ได้โดดมันก็ไม่ได้เค็ม
หรือว่ามันได้น้ำหมักจากตัวหมูลงไปในโจ๊กตัวนี้โอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับรสชาติของหมูลงไปในนี้แล้วก็เราก็ใช้น้ำซุปตัวที่เป็นน้ำซุปของสุกี้นะครับในการต้มเราไม่ได้ใช้น้ำเปล่า
แน่เห็นไหม
อ๋อโครงไก่
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยเพราะตัวเนื้อหมูมันอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหเด่นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นร้านสุกี้เดี๋ยวเขาจะมีโจ๊กกลับมาแล้วนะเนี่ยโจ๊กแล้วมีหมูชิ้นใหญ่ๆมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
เรื่องหมูหมักไม่ต้องพูดถึงเลยฮะมันนุ่ม
ทำไม นี่คุณเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วฮะ
เหรอ
มันนุ่มแล้วมันก็ละลายไปในปากเลยอะ
เหรอ เหรอนี่ผมพยายามจะหาชิ้นเล็กๆไม่มี
ไม่มีฮะ
ไม่มี
ใหญ่หมดครับที่นี่
มีแต่ชิ้นใหญ่ๆเอาใหญ่ก็ใหญ่แหละครับ
โอ้แล้วกัดไปโดนพวกขิง
อ๋อ
แล้วก็ตัวหอมมันยิ่งเพิ่มรสชาติอ่ะ
อาอาอะฮะ
สะใจตรงหมูมาก
ฮะ
เคี้ยวได้เต็มที่อ่ะอากงกลับมาแล้วนะ story เรื่องราวนะประวัติต่างๆที่เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เลยอยู่
ฮะ
จากเดิมแล้วก็คู่กับสิ่งใหม่ที่อากงไปเจอทหารญี่ปุ่น
ครับผม
ตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ยนะ
โจ๊กอากงครับ
อ๋อตรงๆเลย
ครับ
ตรงๆเลยโจ๊กอากง
โจ๊กอากง
ครับ
เพราะนี่คือ
เดิมเลย
อาชีพแรกของอากงที่อากงขายมา
เดิมเลย แล้วก็เป็นเนี่ยหมูชิ้นใหญ่ๆจนญี่ปุ่นมาเจอ
ครับผม
ครับดีไหมครับชื่อนี้
ต่อมาเป็น ดีมากดีมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กลับไปสู่จุดเริ่มต้น
ดีมากโจ๊กอากง มี story
อื
กลับมาถึงตรงนี้
ม
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะเสิร์ฟเป็นชุดอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเสิร์ฟเป็นชุดอย่างนี้เลยครับ
โอ้โห
ราคาเท่าไหร่ครับ
115 บาทครับ
โอ้ย่อมเยาวมาก
ย่อมเยาเลย
และทานได้หลายคนด้วยนะฮะ
เนอะพรุ่งนี้เป็นต้นไปสั่งได้เลย
ใช่ครับครับ ครับ
โจ๊กอากง
สั่งได้เลยโจ๊กอากงครับ
ครับ
นะครับผมพี่เป้ครับเดี๋ยวฝากร้านครับ
อ้าว
ได้ครับ
ร้านชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เปิดปิดกี่โมงนะครับ
ครับ ร้านเอี้ยวฮั้วสุกี้โบราณ 1955 นะครับ มี 3 สาขา มีจุฬาซอย
โอ้
12 ลาดพร้าว
อืม
71 และอยู่ในอีทไทยเอมบ s ซีครับครับ ร้านจุฬาและร้านลาดพร้าวเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่ม แล้วก็ร้านในเอมบ s ซีเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ
นี่ก็คือทั้งหมดของร้านนะฮะเอี้ยวฮั้วสุกี้โบราณ 1955 ร้านนี้ก็จะได้เข้าสู่ทำเนียบร้านอร่อยก็จะกลายเป็นร้านอาหารระดับปัญญา5ดาวเอี้ยวฮั้วสุกี้โบราณ 1955 มอบให้นะครับ